โน่นน่ะนกเขาคูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าคูหาชูมัน
ทอกองคอทำเสียงหวานจึงน่าสงสารนักกระไรใจข้า
ก็พี่ปากใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจ ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
พี่ปากกับใจ ตรงกัน
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ มีอาถรรพ์นะครับ ร้องร้องเล่นเล่นไปอย่านึกว่าไม่จริงนะครับอาจจะ อาจจะมีผลส่งต่อไปถึงอนาคตได้
สมมติว่าปั๊ม แอบชอบใครสักคนหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่า นะ สมมติเอาสมมติว่าปั๊มแอบชอบน้องกรีนเอาอย่างนี้ สมมติสมมติอันนี้สมมติ สมมติ การที่จะบอกน้องกรีนให้น้องกรีนรู้ได้ยังไงว่าปั๊มชอบน้องกรีน
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้เลยครับ
ฮะ
อาจจะไปบอกกับเพลงนี้ครับ
ไปบอกเลยเหรอ เมื่อก่อนอาร้องเพลงเนี่ยถ้าชอบผู้หญิง
อยากให้เขารู้เธอเองต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่าเธอ รัก I be like รักไม่ต้องเกรงใจใคร จะยากอะไรแค่บอกว่าฉันรักเธอ
ที่แปดครับ
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า
เอ๊ะน้องปั๊มป่วยทำไมแต่หน้าตายังดูสดใส อ๋อ ก็คนมีความรักนี่แหละ
โอ้ค่ะ
ได้
จะถามว่าทำไมผู้หญิงต้องท้องด้วยอ่ะ
อ๋อเพราะแต่งงาน
ผิด
เพราะมีสามี
ผิด
ผู้ยากจังเลยยอม
ก็เพราะยอมมาแล้วถึงวิ่งไปถึงท้องไง
ก็เพราะยอมใช่ไหม อย่าไปยอมปั๊มนะ
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย
สุดท้ายนะครับให้กำลังใจมาบอกว่า ออกไปทำให้ดีที่สุดนะ ให้เขารู้ว่าเราทำได้นะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ของพี่แล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยนะครับประโยคนั้นแปลว่า ออกไปให้คิดถึงปั๊มที่สุดเนี่ย
และทุกฉากทุกตอน คอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันมันคน เหนือใครใคร มีรักแท้อยู่ ดูแลไม่ได้ จะรู้แค่มันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน เดินตามฝัน
ได้คำเดียวครับเพี้ยนแต่กินใจเหลือเกินนะฮะ ไม่ตรงจังหวะแต่ก็ทิ่มแทงอารมณ์อีกนั่นแหละ
คือเพลงนี้มันเป็นประมาณว่าแบบ คู่รักคู่หนึ่งครับ แล้ววันวันหนึ่งผู้หญิงก็แบบหายไปจากเราครับ
ว้าว
แล้วเราก็เฝ้ารอวันที่เขาจะกลับมาครับ
เขาเอาเอาชีวิตปั๊มมาใช้เลยเหรอ
ไม่ใช่ I believe 그대여 깨어지만 이대로 이 길은 아니겠죠. 조금 멀리 돌아올 뿐이겠죠. 기억 내 그대여야만 하죠.
บ้า
ใช่ครับ
เราเตือนคุณแล้ว บอกแล้วว่าเพลงนกเขาคูรักมันมีอาถรรพ์
จนกระทั่งสุดท้ายพี่ก็มาคิดได้อ๋อ ความรักอะทำให้คนเก่งขึ้นได้ขนาดนี้
Star Time Tara Star Promise Stam tam tam, stam mi sorwa, stam mi sopa, mi so mi sam. Yes, mi sha la la la,
ถึงแม้ว่าคนคนในบ้านจะเหลือน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นคนพิเศษก็ดีนะครับก็โอเคนะครับ อีกอย่าง แต่ว่าถ้าเรื่องความน่ารักนี่คงสู้ปั๊มไม่ได้นะครับ
ไปก็ไปคืนให้หน่อย
ของใครอ่ะ ของกรีนเหรอ
อ่ะเอาไปคืนให้หน่อยดีมันตกอยู่
เก็บให้หน่อยดิ
อ่ะเนี่ย ตกตกเดินออกไปก็ไปคืนคืนให้ด้วยไปเรียกดี
ไปเรียกเองดิ
เออ
ไปเรียกดิ
มาเปล่า ใช้คนอื่น
ฮะ
เรียกเองดิ
คุยกันอยู่
เออเนี่ยคุยกันอยู่สองคนน่ะ
ไปเรียกดิ
เรียกเอง
ปั๊มเรียก
เออ
ทำไมอ่ะ
คุยกันอยู่ ฟักทองของเรา
เขากินกันแล้ว จริงๆ จริงๆนักกินข้าว อืม
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง
เออได้ยินเสียงอะไรไหม
ขอโทษแล้ว
เนาะ ใครไม่รู้
ขอโทษ
ใครไม่รู้ โอ้เล่น ไม่เป็นไร
อยากเล่นน่ะผมอยากเล่นน่ะ ก็ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ เย้หายงอนแล้ว
ไม่หรอกอ่ะ
น้องหรอกสูง
เมื่อเช้าตื่นมาเห็นกล่องตุ๊กตาหมีแน่นเลย
แหมมันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหอะ ซื้อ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 อยู่ได้
โอ้ยมีซื้อด้วยเหรอ ไม่ได้ซื้อ
กินน้ำมันแล้วมองไม่เห็น
โอ้ยเวอร์พี่กีไม่ใช่คือแบบ
เห็นป่ะทำป่ะล่ะ
ไม่ใช่
ก็ดมป่ะล่ะ
ดม
เออ
เฮ้ยโรคจิตอ่ะ มันไม่ใช่โรคจิตเว้ยนะคือหมีมันแบบ เอาน้ำหอมมาใส่กลิ่นหอมมาก
อะไรอะไร
เออ
แหมเราแบบ เห็นเมื่อคืนชวนว่าจะวิ่งตอนเช้า
ไม่วิ่งแล้วกินยานอนหลับวิ่งไหวที่ไหน
ตื่นเช้ามาเห็นกอดมีความสุขเสียไม่ปลุกเนี่ย
นะถ้าแบบไม่พูดไม่มีใครว่า
ทำไม
พี่ปั๊มอ่ะ
ไม่เอาลงมา กินไปเรียกเดี๋ยว
ไม่กินไปเรียกนะ
กินไปเรียกดิ
ทำไมไม่ลงมา
ไม่ยอมตื่น
เราร้องไห้อยู่ หลอก
เออเดี๋ยวไปเรียกก็ได้
ง่วงไง
เมื่อเช้าก็ไม่ได้กินข้าว
อ๋อมันลดความอ้วน
โอ๊ย กินข้าวเร็ว
อืม
สามมาตาแล้วเนี่ย
โง่
อ้าว
เฮ้ย จะเดินหลังคอม
เวลาร้องเพลงเนี่ยถ้าชอบผู้หญิงเนี่ยเอาน้ำแข็งขว้าง
พอแล้วพอ พอแล้ว พอก่อน พอก่อน นอนรอครูก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้ว
เนี่ยอ้วนไอ้อ้วน